พ่อทำผิดต่อเจ้าแล้ว อภัยให้พ่อด้วย
ไม่ท่านพ่อ เป็นข้าที่ผิดเอง ข้าเพียงแต่คิดว่าจะบอกท่านพ่อ เมื่อถึงเวลาที่สมควร แต่ข้าตระหนักแล้วว่าข้าควรจะบอกทุกคนซะตั้งแต่แรกอะ
แต่ว่ากันหาเจ้าแน่ใจเหรอว่า เรือนี้ จะช่วยทุกคนปลอดภัยได้เนี่ย
ใช่ท่านพ่อ เรือลำนี้จะปกป้องทุกคนได้แน่ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเราร่วมมือกันต่อเรือลำนี้จนสำเร็จ
แต่ว่าการหา ชาวเมืองวลินดาวันมีมากมายนัก แต่เรือลำเล็กนิดเดียว พ่อเลยไม่คิดว่าทุกคนของเราทั้งหมด จะอยู่บนเรือลำนี้ได้นะ
ใช่แล้วลูก แม่คิดว่าเรือลำนี้น่ะมันเล็กเกินไป
ท่านแม่ ท่านพ่อ เรือลำนี้ต่อขึ้นมาเพื่อพวกเราทุกคน ไม่เพียงชาววรินดาวันเท่านั้น สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ต้องปลอดภัยด้วย
ก็นั่นแหละคือปัญหา พ่อไม่คิดว่าเรือลำนี้จะบรรทุกทุกคนได้
ท่านพ่อ ท่านพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ เหลืองานอีกเพียงนิดเดียว อีกไม่นานเรือก็จะต่อเสร็จแล้ว พวกเราจะต้องรีบเร่งมือกัน
แต่ว่ากันหาแล้วใครจะห้ามชาวบ้าน พวกเขากำลังจะหนีกันหมดแล้วนะ
ท่านแม่ ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวข้าจะพูดกับชาวเมืองเอง
พวกเขาคงไม่ยอมที่จะเชื่อเจ้าหรอก ยิ่งได้ยินเสียงอสูรเตือน พวกเขาจะยิ่งตื่นตระหนก
ท่านพ่อ ท่านพ่อพูดถูกแล้ว แต่ข้าก็ยังจะต้อง ชักจูงใจพวกเขาให้กลับวรินดาวันให้ได้ และมันก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะต้องเห็นด้วยกับข้า
น้ำกำลังจะท่วมเมืองแล้ว
ชาวเมืองวรินดาวันอยู่ในความหวาดกลัว หากกันหาบอกพวกเขาก็คงจะยากอะ ข้าจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้ชาวเมืองมีความเชื่อใจต่อข้า งั้นก็คงจะมีเพียงหนทางเดียวเท่านั้น โอมนะโมภควเตวาสุเทวายนะมะ โอมนะโมภควเตวาสุเทวายนะมะ โอมนะโมภควเตวาสุเทวายนะมะ
ชาวเมืองทั้งหลายหยุดก่อนเถิด
นั่นเสียงขององค์นารายณ์นี่นะ
เจ้าพูดถูก องค์นารายณ์จริงๆด้วย
ใช่ใช่นารายณ์แน่ๆเลย
ชาวเมืองภรัตทำไมพวกเจ้าต้องไปจากที่นี่ ชาวเมืองภรัต ข้าเข้าใจความกังวลของพวกเจ้า แต่จงอย่าลืมว่า ในรามายณะเมื่อต้องข้ามทะเลอันกว้างใหญ่ กองทัพวานรสลักนามรามลงบนก้อนหิน ก่อนที่จะทิ้งมันลงไปในน้ำ จนกลายเป็นถนนไปสู่ลงกา ที่มีความแข็งแกร่งจนกองทัพผ่านไปได้ และในเมืองภรัตเองมีปรมาวตารของข้าอยู่ เพียงแต่ท่องนามของเขา คิดหรือว่าเรือจะไม่ลอยน้ำ เกิดและตายเป็นสัจธรรม แต่ธรรมะกล่าวไว้ว่า ตราบใดยังมีชีวิต ตราบนั้นอย่าสิ้นความพยายาม นั่นเป็นหนทางที่สามารถ ขจัดทุกปัญหาได้
สหาย องค์นารายณ์ชี้ทางพวกเราแล้ว
ใช่
เรามีพระองค์ช่วยเหลือในทุกปัญหา พวกเราไม่จำเป็นจะต้องกลัว ไม่จำเป็นต้องกลัวอีก
แต่ว่าสหายเจ้าอ่านไม่ทันได้ฟังว่าองค์วิษณุไม่ได้ช่วยปกป้องพวกเรานะ แต่พวกเราต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้ได้
จะพูดถูกแล้ว
นั่นแสดงว่าพระองค์จะไม่ช่วยพวกเรางั้นเหรอ
เจ้าพูดเช่นนี้ได้ยังไง ในเมื่อองค์นารายณ์ได้ส่งสารแล้ว พวกเราจะไม่เชื่อพระองค์อย่างนั้นเหรอ องค์นารายณ์ต้องการให้พวกเราต่อสู้ ไม่ใช่เอาแต่วิ่งหนีปัญหาแบบนี้ พระองค์ให้เราหันไปเผชิญหน้า ไม่ว่าพวกเราจะรอด หรือว่าจะตาย การเชื่อฟังพระองค์ย่อมดีที่สุด
ท่านยายกล่าวถูกแล้วล่ะ หากมีองค์นารายณ์อยู่กับเราด้วย จะต้องกลัวอะไรอีกล่ะ
งั้นพวกเราก็เร็วเข้าเถอะรีบไปช่วยกันหากันดีกว่านะ เขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้นน่ะแต่กลับเผชิญกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ด้วยความกล้าหาญทุกๆครั้งพวกเราต้องรีบไปช่วยเขากันดีกว่านะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ไปเถอะ
ไปกันเถอะไปเร็ว
ไปเถอะ
ไปกันไปกัน
ไปเถอะไปเถอะ
เข้าเร็ว
ไปดีกว่า
กลับกัน
रिम झिम रिम झिम बरस रहा है अमृत विष विष सा जल अंबर से।
เกิดอะไรขึ้น กระหม่อมได้ยินมาว่าตอนที่รู้ว่าจะต้องตายผู้คนต่างดิ้นรนหนีตาย แต่ทำไมตอนนี้พวกเขาถึงเดินย้อนกลับไปเกิดอะไรขึ้นพะเยะค่ะฮะ
ข้าเชื่อว่านี่คือ แผนของวิษณุจอมเจ้าเล่ห์ และนี่เป็นเรื่องน่ายินดี ว่าทุกคนเดินย้อนกลับมาหากไม่กลับมาแล้วกันหา จะปกป้องผู้ใดเล่า จะมีมัตสยาวตารได้ยังไง
จริงด้วยพะยะค่ะ น้ำหยดเล็กๆรวมกันกลายเป็นมหาสมุทรเช่นกันฝนหยดเล็กๆพอรวมกันย่อมเกิดอุทกภัย
ถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่แล้วล่ะก็ ชาวรินดาวันที่รักของกันหาจะต้องจมน้ำแล้วมัตสยาวตารก็จะต้อง กลายเป็นทุกข์ไปด้วยเป็นทุกข์อย่างยิ่งเป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ หยาดฝนโปรยปราย หยาดฝนจากเมฆประหนึ่งยาพิษ
प्रलय से बचने की तैयारी कर रहे आकर कृष्ण मुरारी। प्रलय से बचने की तैयारी, जो निर्धारित करे समय को वही हराने चले प्रलय को। करो न भक्तों व्यर्थ की चिंता, प्रभु स्वयं कर सारी व्यवस्था। सारे ब्रज के कृष्ण है कुंदन, सारे ब्रज के कृष्ण है कुंदन। रक्षा करेंगे यशोदानंदन।
พวกท่านสหายคืนนี้เรือของพวกเราจะต้องพร้อมนะเร็วเข้าลงมือเร็วเข้าเถอะเร่งมือหน่อย